สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ผมก็อยู่ที่บิ๊กซีบางใหญ่ครับมาจอดรอลูกค้าอยู่ ก็มีเพื่อนมาหาครับเนี่ยมาจอดรอด้วยกันรอลูกค้า แถวบางใหญ่ มีร้านค้าครับมีไก่ปิ้ง มีไก่ปิ้งครับเนี่ยมีไก่ทอด มาอุดหนุนได้ครับเนี่ยหน้าบิ๊กซีบางใหญ่ เนี่ยมารอ ด้วยกัน ไม่เจอลูกค้าเลย ลูกค้าไปไหนหมด